สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้จะมาแนะนำนาฬิกาทรายนะคะ นี่ค่ะเป็นแบบนี้เลยน่ารักมากเลยนะคะ สามารถเล่นได้ด้วยนี่แบบนี้เลย มีทั้งรสสตรอเบอรี่ รสบลูเบอรี่นี่แบบนี้เลย แล้วก็เป็นรส แอปเปิลเขียวนะคะแบบนี้เลย แล้วก็สุดท้ายรสส้มค่ะแบบนี้เลยนะคะ นี่น่ารักมากเลยค่ะ รู้ไหมคะว่า ถ้าซื้อวันนี้นะคะ มีแทททูแถมให้ด้วยค่ะ สามารถเลือกลายได้นะคะว่าซื้อ 1 อันเนี่ยได้แทททู1 อัน ซื้อ 2 อันได้แทททู2 อันเลยค่ะ แล้วเนี่ยนะคะ แทททูฟรีด้วยค่ะ 1 อัน 5 บาทเองถูกๆแบบนี้ น่าอร่อยแบบนี้ ได้ของแถมแบบนี้ ที่ไหนคะ ที่ไหน จำให้ได้สิ ที่ร้านสุปราณีปากทางปงเตานะคะ อย่าลืมชื่อนี้เลยนะ มาซื้อบ่อยๆนะ บ๊ายบาย จับเวลา